เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER นั่นเองนะครับเราก็มาอยู่กับการจัดอันดับประจำวันศุกร์สุดสัปดาห์หรือว่าการจัดอันดับ เกมประจำสัปดาห์กันอีกแล้วนะครับเนาะสำหรับเกมในสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีเกมออกมาใหม่เยอะแยะมากมายเลย แล้วก็ ผมก็ได้หามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับก็สำหรับใครที่มองหาเกมใหม่ๆเล่นอยู่นะครับก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยเนาะก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามาสามารถขอมาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาด้วยกันไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย เราก็มาอยู่ที่เกมแรกกันนะครับก็สำหรับเกมแรกเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Jackal Squad Arcade Shooting นะครับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะผจญภัยผ่านด่านต่างๆในยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเราเนี่ยต้องไปสวมบทบาทเป็นทหารที่ปกป้องเมืองของเราจากศัตรูที่จะมายึดดินแดนของเรานะครับที่เราต้องขี่รถเพื่อประจันบานกับตัวของศัตรูนะครับแล้วก็เกมนี้จะมีการอัปเกรดรถด้วยนะก็คือจะมีการอัปเกรดรถให้มีความแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมนะครับจะเป็นภาพกราฟิกออกแนว pixel art ภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับก็สำหรับใครที่อยากโหลดอยากเล่นเนี่ยก็สามารถไปลองโหลดเล่นกันดูได้แล้วก็เกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยสามารถเล่นด้วยระบบแนวตั้งได้เลยนะครับ เกมที่สองเนี่ยใครที่ชอบเล่นเกมแนวฟุตซอลหรือว่าฟุตบอลอยู่แล้วนะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า เอฟ เอ็กซ์ Football Arena นั่นเองนะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวฟุตซอลที่เราเนี่ยจะสามารถเลือกตัวละครได้ตามใจชอบเลยแล้วก็แต่ละตัวละครนะครับก็จะมีความแตกต่าง ทาง status หรือว่ามีทั้ง skill แตกต่างกันไปด้วยนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับจะเล่นได้ต่อห้องเนี่ยมากถึงสาม วี สาม เลยคือการดวลกับผู้เล่นแบบ real time ก็ภาพกราฟิกภายในเกมถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างสวยงามมากๆมือถือสเปคต่ำอาจจะเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่กินสเปคอยู่เหมือนกันนะก็สำหรับใครที่อยากลองเล่นหรือว่าลองโหลดก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นกันดูได้นั่นเองนะครับผม เกมที่สามเนี่ยก็ที่ชอบเล่นเกมแนว turn-based แล้วก็เป็นภาพกราฟิกสุดน่ารักน่ารักหน่อยๆเนี่ยเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Soul Out นะครับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว turn-based ที่เราเนี่ยจะได้รับเป็นตัวละครสุดมินิสุดน่ารักเลย แล้วก็ภายในเกมนะครับจะมีทั้งการจัดทีมแล้วก็การจัดอัปเกรดตัวละครต่างๆ แล้วก็ระบบสุ่มกาชาก็มีเช่นเดียวกัน แล้วก็ระบบการ craft ของหรือว่า craft อาวุธก็มีให้ด้วยนะครับก็คือการ craft เพื่อให้ตัวละครนี่มีความสามารถเพิ่มมากขึ้นเกมนี้นะครับจะมีระบบการสร้างกิลด์หรือว่าเพิ่มเพื่อนได้ด้วยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการเล่นเกมแนว turn-based อยู่แล้วนะครับก็สามารถเข้าไปลองโหลดเข้าไปลองเล่นเกมนี้ดูได้นะเกมนี้เป็นเกมสุดน่ารักเลยทีเดียวนั่นเองนะครับเนาะ
You are in every dream and everything I lay my eyes on.
เกมที่สี่เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Yu Yu Hakusho นั่นเองนะครับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ถอดออกมาจากตัวของอนิเมะ Yu Yu Hakusho เลยนะครับเกมนี้นะครับมันจะทำออกมาคล้ายตัวของ One Punch Man The Strongest เลยก็คือมันจะเป็นเกม อาร์ พี จี ในสไตล์ Turn Based นะครับแล้วก็เกมนี้นะครับจะมีโหมดเนื้อเรื่องให้เราไปเล่นเก็บตัวละครกันด้วยนะครับก็คล้ายๆตัวของ One Punch Man เลยระบบการเล่นอะไรต่างๆก็คล้ายๆกันเลยแล้วเกมนี้นะครับมีทั้งการสุ่มกาชาปองด้วยนะส่วนมาก อาร์ พี จี มันจะมีสุ่มกาชาปองอยู่แล้วเนาะก็สุ่มกาชาปองมีการอัปเกรดตัวละครแล้วก็มีระบบเสริมต่างๆอีกมากมายก็จะเป็นพวกระบบการไปเล่นเก็บสายต่างๆก็เราก็สามารถไปเล่นกันได้นะครับสำหรับใครที่ชอบอนิเมะเรื่องนี้แล้วก็อยากเล่นเกม Yu Yu So Hakusho อยู่แล้วนะครับก็สามารถเข้าไปลองเล่นกันได้นะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างจะ เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้นะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนว อาร์ พี จี แนว Turn Based อยู่แล้วก็คือไปลองเล่นกันดูได้นะ เกมครึ่งทางในวันนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวกีฬาบาสเกตบอลอยู่แล้ว แล้วก็ยังหาเกมใหม่ๆที่เป็นแนวกีฬาบาสเกตบอลอยู่เนี่ยก็คือต้องลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า เอ็น บี เอ Now ยี่สิบสอง นะครับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราสวมบทบาทเป็นนักบาสมืออาชีพนะครับที่เราเนี่ยต้องไปแข่งขันกันเพื่อล่าถ้วยรางวัลต่างๆนะครับเนาะก็เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกได้แต่ว่าเกมนี้นะครับจะเล่นเป็นแบบแนวตั้งนะครับเนาะก็คือแบบเกมมันจะเป็นระบบเล่นแบบแนวตั้งเลยนะสำหรับใครที่ชอบเล่นแบบแนวตั้งอยู่แล้วนะครับก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยมีทั้งการอัพกงอัพเกรดตัวละครจัดทีมตามที่เราต้องการแล้วก็ไปแข่งขันกันนะครับก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกอยู่เหมือนกันนะครับเล่นง่ายเล่นเพลินๆได้เลยนะครับ ภาพกราฟิกก็ถือว่าโอเคอยู่นะมือถือสเปคต่ำก็อาจจะแหลกๆอยู่เหมือนกันนะ
I was
สำหรับเกมที่ หก เนี่ยก็จะเป็นเกมที่มีชื่อว่า ant dot io นะครับ เกมนี้นะครับจะเป็นเกมจำลองการสร้างอาณาจักรแห่งมดนะครับ ที่เราเนี่ยจะแบ่งฝั่งเป็น มดต่างๆ แล้วก็เข้าไปอยู่ในห้องแล้วก็สร้างอาณาจักรเป็นมดของเราให้ชิงความแข็งแกร่งให้ได้นะครับ ก็คือเราเนี่ยก็ต้องพยายามอยู่รอดให้ได้ เพราะว่าในห้องต่างๆ มันก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดการต่อสู้ต่างๆเลยนะครับ ก็คือการต่อสู้ชิงอาณาจักรต่างๆ หรือว่าการต่อสู้เพื่อแย่งชิงความเป็นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ภายในตัวเกมนะครับจะมีโหมดต่างๆ ให้เราเลือกเล่นค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายนะครับ ก็จะมีทั้งโหมด Dragon Egg War หรือว่าโหมด Battle Royale หรือก็โหมด Diamond ต่างๆนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็เกมนี้เป็นเกมที่น่าจะสนุกมากๆ เพราะว่าเล่นเป็นแบบออฟไลน์ด้วยกราฟิกก็ถือว่าสวยใช้ได้อยู่นะครับเนาะสำหรับเกมนี้สำหรับใครที่อยากเล่นก็ไปลองเล่นกันดูได้นะ
Started as a whisper, message from a new world I'd never known. Something about it felt.
เกมที่เจ็ดเนี่ยใครที่ชอบเล่นเกมแบบว่าเป็นอิสระเล่นแบบอิสระไม่มี quest ต่างๆ แล้วก็เล่นตามจินตนาการของเรานะครับ ก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Townscaper นั่นเองนะครับ เกมนี้นะครับจะเป็นเกมให้เราเนี่ยรับบทเป็นนักสร้างเมืองนะครับ ก็คือเราเนี่ยสามารถสร้างเมืองได้ตามใจเราสร้างแบบที่เราต้องการได้เลย คือแบบไม่มี quest นะคือแบบแล้วแต่เราจะสร้างทำอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่เราจะทำเลยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่มันจะสนุกแล้วก็มีความ create ให้เรา create หรือว่าสร้างสรรค์มากมายเลยนะครับ ภาพกราฟิกก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกสุด น่ารักเลยนะครับ ภาพกราฟิกมันจะออกแนวคล้ายๆ fan art หน่อยๆนะฮะ ก็คือภาพกราฟิกต่างๆมันค่อนข้างจะสวยงามมากๆ แล้วก็เกมนี้เป็นเกมเสียตังค์นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ เกมนี้เป็นเกมเสียตังค์นะสำหรับใครที่ยังไม่มีงบที่จะซื้อ ก็รอมันลดราคาก่อนได้ค่อยไปซื้อนะครับ เนาะ ก็สำหรับใครที่มีงบซื้อนะครับ ก็สามารถเข้ามาลองโหลดกันได้นั่นเองนะ
I can't help but think that it's meant to be, that I'm finally right where I'm supposed to. Oh.
สำหรับเกมที่แปดเนี่ยที่ชอบเล่นเกมแนว Battle Royale อยู่แล้ว แล้วก็อยากหาเกมแนว Battle Royale มาใหม่เล่นอยู่ นะครับ ก็คือสามารถไปลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Battle Elite เอฟ พี เอส Shooter นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Battle Royale ที่เราเนี่ยจะกระโดดร่มลงไปเพื่อชิงความเป็นที่หนึ่งในด่านนั้นๆไปนะครับเนาะเกมนี้ก็เป็นเกมที่จะเล่นสนุกเล่นเพลินๆได้เพราะว่าเกมนี้ มันจะมีอาวุธปืนต่างๆให้เราเนี่ยไปเล่นกันนะครับ ก็คือแต่ละอาวุธก็จะมีความเก่งกาจและความโหดแตกต่างกันไปเลย เราเนี่ยก็สามารถเลือกจับมาลองเล่นกันดูได้ตามความถนัดเลย ภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมุมมอง เอฟ พี เอส หรือว่าภาพมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ ก็สามารถเข้าไปลองโหลดเข้าไปลองเล่นกันดูได้นะครับผม ภาพกราฟิกก็จะออกเป็นแนว polygon นะ
Tell me, can you hear the symphony? And before too long, I found where I belong.
สำหรับเกมมาลองอันดับสุดท้ายเนี่ยใครที่ชอบเล่นเกมแนวบริหารจัดการอะไรต่างๆนะครับ ก็ต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Resortopia นะครับ เกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ให้เราเนี่ยรับบทเป็นผู้บริหารจัดการรีสอร์ทที่ทรุดโทรมที่ทำให้กลับมาใช้ได้หรือว่ากลับมาปังอีกครั้งนะครับ ก็คือภายในตัวเกมเนี่ยเราเนี่ยต้อง renovate รีสอร์ทของเราให้ใหม่ขึ้นแล้วก็ดึงดูดคนเพิ่มมากขึ้น ก็คือเราเนี่ยสามารถสร้างห้องหรือว่าตกแต่งห้องได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ คือมันก็จะมีของตกแต่งอะไรต่างๆ ก็เราเนี่ยก็สามารถตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนั่นเองนะครับ ก็เป็นเกมที่น่าจะเล่นสนุกเล่นเพลินๆได้นะครับเนาะ ภาพกราฟิกภายในตัวเกมก็เป็นภาพกราฟิกสุดน่ารักเลย ภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้ก็เป็นภาพมุมมองด้านข้างนะครับ ก็ลองโหลดเล่นกันดูได้นะ
Deep in the dark, down on my knees, I've seen things that you wouldn't believe. I was lost until I found that I'm invincible.
เกมสุดท้ายเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Cat and Soup นะครับ เกมนี้นะครับจะเอาใจคนที่ชอบเล่นเกมที่แบบเป็นน้องเหมียวนะครับ ก็คือต้องห้ามพลาดเกมนี้เลย เพราะว่าเกมนี้นะครับให้เราเนี่ยจัดการบริหารน้องเหมียวเนี่ย ไปทำอาหารทำซุปแตกต่างกันไปเลยนะครับ บางตัวก็อาจจะทำซุป บางตัวก็อาจจะหั่นผักก็แล้วแต่เราที่จะบริหารจัดการเลยเนาะ ภาพกราฟิกภายในตัวเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกสุดน่ารักเลยทีเดียว ภาพมาในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะ ก็สำหรับใครที่อยากเล่นก็ไปลองโหลดเล่นกันดูได้นะ
That I'm invincible. Nobody gonna bring me down.
ก็เป็นไงบ้างสำหรับ สิบ เกมมาใหม่ประจำสัปดาห์ที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันอีกเช่นเคยนะหวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชอบคลิปนี้กันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไร ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยดีนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม